จัดเต็มคาราเบลเลยครับในรถ Kia Grand Carnival SXL ครับ ตู้สุดฝั่งในของเราก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ sub 10 นิ้ว JL Audio ครับ ลึกสุดใจครับ ครับ และคันนี้ก็ใช้เครื่อง RTA ในการปรับจูนเสียงด้วยครับ มาพร้อมกับไมค์คุณภาพสูงครับ ไมค์ RTA ครับ สวัสดีครับ ผม WillyMirage ครับ จัดเต็มคาราเบลเลยครับ ในรถ Kia Grand Carnival SXL ครับ กับชุดลำโพง AUDISON VOCE Full Set ครับ มาพร้อมกับ Power Amp DSP ของ Alpine 12 Channel ครับ ในรุ่น PXE X120 ครับ เป็น Power Amp High Res อย่างดีครับ และเสริมพลังเสียงด้วย Power Amp AUDISON AP4 และ AP1 ครับ มาพร้อมกับ sub ใหญ่ขนาด 10 นิ้วของ JL Audio ครับ ลึกสุดใจครับ และยังไม่พอครับ ยังเสริมพลังความเงียบด้วย Damp Door Kit Pro ครับ สูตรสำเร็จของทางลานครับ damp เฉพาะประตูบานหน้าครับ แต่เงียบเหมือนกับการ damp รถทั้งคันเลยครับ มาพร้อมกับไฮไลท์ของเราครับ ระบบ Android Fiber สุดล้ำครับ จัดเต็มระบบเสียง High Res Audio ครับ มันจะเจ๋งขนาดไหนครับ เดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับ สักครู่เดียว โอเคครับ อันดับแรกครับ เราก็ทำการห่อและพลาสติกกันรอยอย่างดีครับคลุมไปตามเบาะและคอนโซลต่างๆครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับที่ประตูบานหน้าครับคันนี้เราก็ใส่เป็น damp Door Kit Pro ด้วยครับ นี่ครับก็จะเป็น damp อลูมิเนียมครับเป็น damp ชั้นที่1ครับติดชั้นในประตูครับโอเคครับเดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับครับและนี่ก็เป็น damp ชั้นที่2ครับ STP Good Balance ครับติดชั้นในประตูเป็น damp ชั้นที่2ครับช่วยเก็บเสียงได้ดีเยี่ยมครับโอเคครับเดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับและ damp ชั้นที่3ก็ติดเสร็จเรียบร้อยครับ damp Spen ครับ ติดด้านหลังลำโพงครับ ช่วยลดแรงสะท้อนด้านหลังลำโพงได้ดีเยี่ยมครับโอเคครับเดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับและ damp Door Kit Pro ที่ประตูบานหน้าก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ เราทำการ damp ถึง 4 ชั้นเลยครับ ช่วยสยบความเงียบได้ดีเยี่ยมครับโอเคครับเดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับบริเวณหลังตู้ sub ครับเราก็ใส่เป็น damp Mercury Gold ด้วยครับ รีดเข้าไปเลยครับ กันเสียงเคาะเสียงสั่นได้ดีเยี่ยมครับ โอเคครับเดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับที่ขั้วต่อสายลำโพงครับเราก็มีใส่เป็นปลอกฉนวนหุ้มเก็บงานสายอย่างดีครับ โอเคครับเดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับลำโพง AUDISON VOCE ที่ประตูบานหน้าก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับงานเนี้ยบนิ่งสวยงามครับโอเคครับเดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับที่หลังแผงพลาสติกประตูหน้าครับเราก็มีใส่เป็น damp Spen ด้วยครับ damp รังไข่ครับ กันเสียงเคาะเสียงสั่นได้ดีเยี่ยมครับโอเคครับเดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับตำแหน่ง surround หลังครับลำโพง AUDISON VOCE AV 3.0 ก็จะตั้งเข้าที่เรียบร้อยครับพร้อมทำฐานรองลำโพงอย่างดีเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับครับแล้วตรงนี้ก็ตำแหน่งติดลำโพง AUDISON Wide Range ครับ มาพร้อมกับลำโพง center ตรงกลางครับติดตั้งเข้าช่องเดิมทั้งหมดบนคอนโซลครับ เวทีเสียงด้านหน้าครับ โอเคครับเดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับครับลำโพง AUDISON VOCE ที่ประตูบานสไลด์หลังก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ พร้อมกับ damp Mercury Gold ที่ประตูด้วยครับแข็งแรงแน่นหนาทีเดียวครับ โอเคครับเดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับประตูสุดฝั่งในของเราก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ sub 10 นิ้ว JL Audio ครับ ลึกสุดใจครับ งานเข้ารูปเนี้ยบนิ่งสวยงามครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับแล้วคันนี้เราก็ใช้เป็นฟิวส์กาว Zero NL รุ่นใหญ่เลยครับ พร้อมหุ้มกระดูกงูเก็บงานสายอย่างดีเลยครับ งานเนี้ยบนิ่งสวยงามครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับที่หลังแผงพลาสติกหน้าตู้ sub ครับ เราก็ใส่เป็น damp Mercury Gold ด้วยครับ กันเสียงเคาะเสียงสั่นได้ดีเยี่ยมครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับและนี่ก็เป็น damp ชั้นที่ 2 ครับ damp สเปนครับ damp รังไข่ครับ ช่วยลดช่องว่างระหว่างแผงครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับ และตู้สุดฝั่งในของเราก็ติดตั้งเข้าที่เรียบร้อยครับ ได้งานสภาพเดิมๆทั้งหมดครับ ไม่เปลืองเนื้อที่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับ แล้วตรงนี้ก็ตำแหน่งติดพราม DSP Alpine 12 Channel ครับ พร้อมกับกล่อง Android Fiber ครับ ติดตั้งซ่อนใน footwall ได้อย่างลงตัวครับ แล้วตำแหน่งใต้เบาะครับ เราก็ติดตั้งเป็น Power Amp AUDISON AP4 และ AP1 ครับ ช่วยเพิ่มกำลังขยายครับ คันนี้เล่นเป็น Active ทั้งระบบครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับ และคันนี้ก็ใช้เครื่อง RTA ในการปรับจูนเสียงด้วยครับ มาพร้อมกับไมค์คุณภาพสูงครับ ไมค์ RTA ครับ แสดงเป็นกราฟเสียงเลยครับ ผ่านระบบคอมจูนครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ โอเคครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับกับสุดยอดชุดเครื่องเสียงในรถ Kia Grand Carnival คันนี้ครับ เดี๋ยวมาทดสอบพลังเสียงกันเลยครับ ในโหมด Bluetooth Streaming Mode ครับ โอ้โห มีจีเสียงสุดยอดครับ คมชัดทุกมิติครับ AUDISON VOCE Full Set ครับ ติดตั้งเข้าช่องเดิมทั้งหมดครับ งานเนียบนิ่งเลยครับ ทรงพลังจริง ๆ ครับชุดนี้ครับ โอเคครับ มาชมในส่วนของตอนหลังกันบ้างครับ ดูได้3จอเลยครับ กล่อง AI Box สุดล้ำครับ
You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you.
เพลิดเพลินทุกการเดินทางครับ
Like heaven to touch. Oh, I wanna hold you so much. At long last love has arrived, and I thank God I'm alive. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you.
จัดเต็มพลังเสียง ครับ
Pardon the way that I stare. There's nothing else to compare. The thought of you leaves me weak. There are no words left to speak. But if you feel like I feel, well, then let me know that it's real. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you.
โอเคครับ ในส่วนของตอนหลังครับ ก็สามารถเล่น Android อิสระตอนหลังได้เลยครับ
That we should be together.
ผ่าน selector ช่องสัญญาณครับ
Unbelievable how I used to say that I'd fall never.
ระบบ Android Fiber ครับ
The basis is need to know if you don't know just how I feel.
เดินผ่านช่อง สัญญาณ fiber optic ครับ
Then let me show you now that I'm for real.
คมชัดจริงๆครับ
If all things in time, time will reveal. Yeah. One, you're like a dream come true. Two, just wanna be with you.
สวยงามครับ
Three,
งานติดตั้งสุดเนียบ
girl, it's plain to see that you're the only one for me.
ครับ
And four, repeat steps 1 through 3, 5, make you fall in love with me. If ever I believe my work is done, then I start back at one. Yeah.
โอ้โห เป็นไงครับกับสุดยอดชุดเครื่องเสียงในรถ Kia Grand Carnival คันนี้ครับ ท่านที่สนใจงานติดตั้งคุณภาพและได้มาตรฐานแบบนี้ครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยครับที่ Mirage Audio ทุกสาขาครับ วันนี้ขอบคุณนะครับที่รับชมครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ